ผอ.โรงเรียนดังเกิดขึ้นอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับทำกับเด็กตาดำๆขอเงินส่วนแบ่งค่าอาหารกลางวันเด็กคิดมูลค่าหลายล้านบาท
อาหารกลางวัน 2,600 คนอาหารเช้าเบิกเต็มนะน้อง
ท่านได้เรียกรับเงิน
สองงบหารทุกวันในล้าน เราไม่ไปแตะเราเข้าใจว่ามันงบประมาณ21 ล้านเขาไม่ไปแตะ เพราะมันกำไรตรงนั้นหนูอยู่แล้วอันนี้ตัวที่อยากจะให้เราคำนึงถึงว่าตรงนี้มันมีส่วนต่างเยอะ ส่วนต่างเยอะหมายความว่า เด็กจริงๆมากินแค่600 คนนะ
ค่ะ
แรก600 คนแต่ว่าจะมีส่วนต่างตั้ง 2,600 คน
รอยข้อมูลข่าวสารรายละเอียดการพูดคุยอะไรทั้งหมดเนี่ยอยู่ในสำนวนการสอบสวนเนี่ย มันเป็นสิ่งบ่งบอกว่า ท่านได้ เรียกรับเงินในส่วนนี้
ครับครับ
สองงบหารทุกวันในล้าน เราไม่ไปแตะเราเข้าใจว่ามันงบประมาณ21 ล้านเขาไม่ไปแตะ เพราะมันกำไรตรงนั้นหนูอยู่แล้วอันนี้ตัวที่อยากจะให้เราคำนึงถึงว่าตรงนี้มันมีส่วนต่างเยอะ ส่วนต่างเยอะหมายความว่า เด็กจริงๆมากินแค่600 คนนะ
ค่ะ
แรก600 คนแต่ว่าจะมีส่วนต่างตั้ง 2,600 คน
ค่ะ
น้องหนูดู
รวมกัน
ก็เลยขอก็เลยบอกว่าก็มีความคิดว่าเฮ้ย
ใช่มันจะมีส่วนต่างค่ะท่านใช่2,200คูณ7วันละ15,000
ถูกต้องวันละ15,000วันละ15,000หนูที่ดูว่า ทำกัน100 วัน100 วันมันจะมีส่วนต่างเยอะ
ล้านห้า
1.5 ล้าน
เรียนท่านผอ.ด้วยนะฮะจริงๆเรารวบรวมพยานหลักฐานไว้เนี่ยเกือบ2 เดือนแล้วครับ เรารวบรวมพยานหลักฐานพอสมควรแล้ววันนี้นะครับว่าท่านมีพฤติการลักษณะนี้นะครับมีการเรียกรับเงินและวันนี้ผู้เสียหายก็เดินทางมาพบท่าน นะครับพร้อม ซองเอกสารตรงนี้ซองซึ่งบรรจุเงินตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ย วันนี้เรามาด้วยพยานหลักฐานกันไม่ได้มากลั่นแกล้งท่าน
เจ้าหน้าที่ตำรวจบุกจับผอ.โรงเรียนดังย่านบางชันคาโต๊ะทำงานล่าสุดพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผู้บังคับการปปป.พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับบุกจับกลุ่มผอ.โรงเรียนชื่อดังผู้ต้องหาเรียกรับสินบนโครงการอาหารกลางวันเด็กนักเรียนพลตำรวจตรีจรูญเกียรตินะครับบอกว่าผู้อำนวยการคนใหม่เพิ่งย้ายเข้ามาเห็นช่องว่างว่าผู้ประกอบการได้กำไรจากอาหารเช้าที่เด็กนักเรียนไม่ค่อยมากินกันจึงเรียกเก็บเงินตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นมาทางผู้ประกอบการซึ่งได้กำไรจากโครงการนี้น้อยอยู่แล้วจึงไปหยิบเงินมาเพื่อมาจ่ายค่าใต้โต๊ะให้เนื่องจากถูกข่มขู่ว่าจะยกเลิกสัญญาครับแต่ตอนหลังผู้ประกอบการทนแบกภาระขาดทุนไม่ไหวและทนไม่ได้กับพฤติกรรมของผอ.ท่านนี้โดยผอ.อ้างว่าจะนำเงินไปซื้ออุปกรณ์เก้าอี้ ถือว่าเป็นงบคนละส่วนเงินที่เรียกรับจากผู้ประกอบการนั้นเป็นเงินค่าอาหารกลางวันของเด็กเด็กต้องได้ทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ที่รัฐจัดสรรให้ซึ่งการจับกุมครั้งนี้ถือว่าเป็นการช่วยปราบปรามไม่ให้โรงเรียนอื่นเอาเยี่ยงอย่างครับส่วนกรณีที่ผอ.อ้างว่าจะนำเงินส่วนดังกล่าวไปจัดซื้อโต๊ะเก้าอี้ 20 ชุดนั้นจากการตรวจสอบก็พบแล้วครับว่าเป็นแค่การกล่าวอ้างเพราะงบการจัดซื้อทางเขตจะเป็นผู้รับผิดชอบในส่วนนี้อยู่แล้วอย่างไรก็ตามนะครับทางด้านปปท.ได้รับข้อมูลแจ้งว่ามีการโกงอาหารเด็กกลางวันจำนวนมาก
เต็มเต็มแล้วก็ลบ15,000มันก็จะเหลืออยู่อีก 6,000
จริงป่ะยังเหลือเนี่ยเต็มเต็มก็ยังเหลือ
6,000 ก็ 600,000ถ้า100 วัน
พูดถึงนะก็ยังเหลือเต็มเต็มอย่างเงี้ย
เหมือนท่าน
อ่ะอย่างเงี้ยพอเขาพูดตรงๆ ช่วยผออย่างนี้ได้ไหมผอจะปูสแตนเลสโต๊ะไม้ข้อสแตนเลส ตัวนึงเนี่ย4,000ผอมีอยู่70ตัว ลองคูณดิ ประมาณ80ตัว
4,000คูณ80 320,000ค่ะ
นี่ขอจะขอ เราลองไปคิดดู
โดยเฉพาะภาพหลักฐานจากกล้องที่บันทึกไว้ขณะพยานนำเงินในซองไปมอบให้กับผอ.ในห้องทำงานตามข้อเรียกร้องโดยกล้องดังกล่าวสามารถบันทึกภาพขณะที่ผอ.กำลังเปิดและแกะซองเอกสารสีน้ำตาลเพื่อดูเงินของกลางในซองได้อย่างชัดเจนค่อนข้างขัดแย้งกับคำให้การของเจ้าตัวนะครับหลังเสร็จสิ้นการสอบปากคำผู้อำนวยการโรงเรียนผู้ต้องหาในคดีทุจริตเงินงบประมาณอาหารเด็กนักเรียนทางด้านผู้อำนวยการเองได้ยื่นขอประกันตัวในชั้นสอบสวนเพื่อขอรับการปล่อยตัวชั่วคราวโดยนำเงินสดจำนวน 400,000 บาทมาวางไว้เป็นหลักค้ำประกันครับ